กับรถออฟโรด SUV 7ที่นั่งราคาประหยัดในงบที่ผมบอกว่าซื้อไปแล้วนะครับ ขายต่อหรือว่าในอนาคตไม่เจ็บตัวหรือไม่ขาดทุนเยอะแน่นอนครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีในวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์วันที่ 20 นะครับ วันที่มีพายุเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุบลผ่านไปแล้วนะ วันนี้ก็ยังเริ่มครึ้มมาอีกแล้วในตอนเย็น แต่ผมคิดว่าวันนี้เองพายุคงจะออกจากอุบลไปแล้วนะครับ เพราะว่าข่าวล่าสุดจังหวัดบุรีรัมย์และโคราชนะครับ เป็นศูนย์กลางอยู่ตอนนี้ที่ทำให้ปริมาณน้ำฝน น้ำท่วมในพื้นที่เพราะระบายไม่ทันตก 20 กว่าชั่วโมงนะครับ วันก่อนที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดูมาชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับออฟโรดในราคาประหยัดในงบไม่แพงนะครับ หลายๆท่านถามหาอยู่ว่า ฝนตกอย่างนี้นะครับ น้ำท่วมสูงอย่างนี้หรือว่าใช้งานที่ไปได้ทุกที่ไปได้ที่ ท่องเที่ยวนะครับ ธรรมชาติที่อยากจะไปนะหารถให้หน่อยว่าอยากได้รถ ราคาไม่สูงมากมีตัวไหนบ้าง ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่ามีรถตัวไหนบ้าง ผมจะพานำเสนอคันแรกเลยคันอยู่ข้างหลังผมคันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ครั้งก่อนถ้าดูจะเห็นว่าคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้รีวิวนะครับ ประมาณ 4 วันที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับ แต่ว่าอาจจะถ่ายรูปให้ดูไปในเบื้องต้นแล้ว คันนี้เป็นรถยนต์ Toyota Sport Rider นะครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เครื่องยนต์ 2KD นะครับ เพราะฉะนั้นเองตัวนี้ดีเซล common rail เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ต้องบอกว่า ไปอาบน้ำเก็บงานเก็บสีมาใหม่รอบคันสวยดูดีเลยทีเดียวนะครับแรกๆมาก็ไม่มีอะไรนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นรอยขูดขีดตามสภาพนะครับ ถ้าจะเก็บทีละชิ้นก็กลัวสีไม่สวย ก็เลยให้อู่สีของเรานะครับ อู่ในกาลาดอุบลราชธานีนะครับ ที่เป็นอู่ในเครือของเรานี่แหละ เก็บสีให้ใหม่อาบน้ำให้ใหม่ก็ทำให้ออกมาสวยเรียบร้อย เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาดูแล้วกันว่า ห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับ นับเริ่มตั้งแต่คานหน้านะครับนี่ถลอกมานี่เห็นสีเลยนะครับหม้อน้ำสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ซุ้มบังโคลนล้อนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ หรือว่าแผ่นกันความร้อนมาตรฐานอุตสาหกรรมสติกเกอร์นะครับ แผ่นเพจต่างๆ เดิมสนิทมากๆคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้สวยมาก หลายท่าน สอบถามผมนะครับ สนใจอยากจะได้ว่าคันนี้สวยไหมผมว่าถ้าท่านผิดหวังกับคันก่อนนะรุ่นนี้นะที่เป็นรถอาจารย์จากมหาลัยขอนแก่นนะครับ ที่ท่านให้ความไว้วางใจเอาสปอร์ตไรเดอร์มาเปลี่ยนเล็กซัสกับผมนะครับ ผมว่าคันนี้สภาพ ไม่ได้ด้อยกว่าคันนั้นเลยนะครับห้องเครื่องดูดีมีเสน่ห์ด้วยซ้ำไปแล้วก็ห้องโดยสารเขารักษาดีมากนะครับ นี่คือคันนี้นะครับอยากจะพามาดูนะฮะห้องเครื่องสวยงามนะน้องออยตามมาทีนี้พามาดูในเรื่องของ ล้อและยางนะครับคันนี้เพิ่งเปลี่ยนล้อยางใหม่นะครับแต่ไม่ใช่ใหม่ซะทีเดียวนะผมถอดออกจากคัน LN 111 หรือ HR5 นะครับเป็นยาง BF Goodrich 31 นิ้วนะครับถ้าขึ้นชื่อบอกว่าเป็นยาง BF Goodrich นะครับของ Mud Terrain All Terrain แล้วนะครับถือว่าตัวนี้เป็นคุณภาพมากเพราะราคาก็ค่อนข้างจะสูงหน่อยแต่คุณภาพของยางนี่ต้องบอกว่าดีมากๆสิ่งที่ขาดไปแล้วคันนี้คือบันไดข้างนะผมกำลังหาบันไดข้างตรงรุ่นให้อยู่ถ้าไม่ตรงรุ่นไม่ยากเลยนะครับแต่ผมอยากให้ตรงรุ่นเพื่อความเรียบร้อยความสวยนะครับทีนี้มาดูที่ผมบอกว่านอกจากห้องเครื่องนะที่เป็นจุดเด่นจุดขายแล้วนะครับสำหรับคันนี้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power มันมีครบอยู่แล้วแหละ airbag ABS มีครบอยู่แล้วเบาะภายในน้องออยโฟกัสให้ดูนะครับว่าเบาะภายในคันนี้เจ้าของเขารักษาดีมากเบาะคู่หน้านะครับสังเกตว่าเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับคันนี้นะครับแต่สภาพนี่เนียบมากนะครับเพราะเจ้าของเนี่ย รักษารถดีถ้าเบาะผ้าอย่างนี้ถ้าไม่รักษานะครับผ้าก็จะเปื้อนแผงประตูก็จะลอกก็จะมีตำหนิแต่คันนี้ต้องบอกว่าสภาพสวยเนียบมากนะครับเครื่องเสียงก็ยังเป็นเครื่องเสียงติดรถจากโตโยต้าตอนนั้นนะครับที่ออกมานะครับในปี 2545 หรือปี 2002 ในตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยรักษาดีมากเลขไมล์กี่กิโลน้องออย 250,000 เศษนิดๆเองนะครับ แต่คันนี้นะครับห้องเครื่อง สภาพภายในสวยงามมากน้องออยตามมาพามาดูด้านหลังและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ลูกค้านะครับได้ทำมาคือมีม่านนะครับมีม่านรอบคันนะครับซึ่งปกติสมัยแต่ก่อนต้องบอกว่า Sport Rider เนี่ยจะชอบติดตั้งม่านโช้คมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องทำนะคือโช้คหลังค้ำไม่อยู่นะครับปกติถ้าโช้คสมบูรณ์เอายกไว้หน่อยนะครับก็จะทำให้ ไม่ต้องพยุงไว้นะครับไอเนี่ยโช้คหลังนะครับคู่หนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับพร้อมกับบันไดข้างที่จะต้องใส่เบาะ3แถวเรียบร้อยสวยงามสำหรับ Sport Rider ในงบประหยัดต้องบอกว่าในงบประหยัดเลยนะครับ4 wheel drive ที่ไปได้ทุกที่นะครับเดี๋ยวผมติดม่านก่อนเนาะมันหลุดออกไปโอเคนะครับก็ติดกาว2หน้าเสร็จตรงนี้นะครับเพราะนั้นคันนี้ ได้ม่านรอบคันมาด้วยนะครับฟิล์มก็ถือว่าเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับคือ rack หลังคานะครับถาด rack อยู่ข้างบนนะครับเป็นของโตโยต้า Sport Rider นะฮะจะต้องมีถาด rack ตรงนี้ด้วยจะทำให้ดูสมส่วนดูเหมาะสมนะพูดง่ายๆนะครับนี่คือเป็นอุปกรณ์ accessory มาตรฐานของเขานะครับ นี่คือ Sport Rider เกียร์ธรรมดา 4 Wheel Drive 2005 ดีเซล D4D Common Rail นะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่เก็บงานเรียบร้อยพร้อมบันไดนะครับขายอยู่ที่ 299,000 บาท 300,000 มีทอนให้ 1,000 นะครับ กับรถที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเก็บให้ใหม่หมดสายพาน timing ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้นะครับเช็คพร้อมใช้นะครับส่วนคันถัดไปนะครับโอเคคันนั้นเพิ่มนิดนิดหน่อยแล้วกันเพราะคันรู้สึกว่าจะเคยแจ้งเพื่อนๆไปแล้วนะครับแต่คันนี้ ตอนนี้ แต่งหล่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับเป็นยางโอตานินะครับ คิงคอบบ้านะครับยางเส้นหนึ่งนะได้มาจากพี่ภูผาก็อยู่ประมาณเส้นละ 8,500 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ 8,500 ก็เท่าไหร่ล่ะก็เกือบ 40,000 บาทนะครับ นะก็ 30,000 กว่าบาทนะครับ8 2 8 4 32 3 34,000 ยาง4เส้นเปลี่ยนไป 34,000 ลอง spacer ออกมานิดนึงเพราะว่า ยางไปติดกับปีกนกก็ลอง spacer ออกมาประมาณนิ้วหนึ่ง นะก็ทำให้เวลาเลี้ยวไม่ติดนะแผ่นตัวนี้ก็เราจะเลี้ยวอาจจะติดนิดนึงเดี๋ยวตกแต่งเพิ่มนะครับได้ยางมาใหม่ได้อุปกรณ์ตกแต่งไหนละบินผมเมื่อกี้นะครับแกนพวงมาลัยนะ ตัวซินแกนพวงมาลัยมีอะไรอีกหลายรายการไปทำที่อุบลสวีทมา 17,000 บาทเพิ่งไปทำสายพาน timing นะครับทุกอย่างให้พร้อมใช้งานเลยต้องบอกว่าคันนี้ พร้อมใช้งานแล้วนะครับกับงบที่เราขายอยู่ที่พร้อมลุยเลยนะครับในราคาที่ผมมองว่าถ้าจะไปแต่งเนี้ยคันนี้หมดตังค์เยอะแน่นอนเพราะคันนี้เราขายอยู่ที่ 385,000 บาท กับยางใหม่ๆทุกอย่างเซ็ตให้ใหม่หมดแล้วฟิล์มเฟิร์มทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปหล่อได้เลยสำหรับคันนี้ เอ๊ะหัวหน้าศักดาไปไหนเดี๋ยวสอศักดาไปไหนเอ่ยเขาเอาบิลรายการซ่อมผมไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวนะขออนุญาตแจ้งสักครู่ นะ ศักดาบิลรายการซ่อมสปอร์ตไรเดอร์อยู่ไหนขอด้วยศักดาเมื่อกี้ให้ถือไว้ดันเอาไป เดินหนีเลยขอด้วยนะครับลูกพี่ มาเลยคันนี้เลยผมมองคันนี้เป็นไฮไลท์แน่นอน นะครับถามว่าทำไมคันนี้เป็นไฮไลท์คันนี้เป็นปาเจโร่โชกุน ถ้าปาเจโร่โชกุนเบนซินก็รู้สึกเฉยๆกับปาเจโร่แต่ถ้าเป็นปาเจโร่โชกุนที่เป็นเครื่องดีเซล ผมบอกว่านี่คือรถที่หายากนะครับและเป็นรถที่น่าใช้ด้วย โอ้ลูกพี่ศักดาวรายการผมไปผมให้ถือให้จะมาดูว่ามันมีค่าอะไรบ้างบินเป็นหางว่าวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะรถทุกคันเวลาเราซื้ออะไรที่ไม่เรียบร้อยผมต้องไปเช็คให้สมบูรณ์นะครับ จำไม่ได้ว่ามีรายการแต่จำได้ว่า 17,000 บาทนะครับสำหรับสปอร์ตไรเดอร์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่ไปทำมามีหม้อลมเบรกด้วยนะครับหม้อลมเบรก 3,500 บาทนะครับ spacer 5,000 นะครับลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ยอยพวงมาลัยนะครับซีลพวงมาลัยสายพาน timing นะครับไอ้นี่คือล่าสุดที่ไปทำที่อุบลเซอร์วิส1997 มานะครับโอเคมาที่คันนี้เลยคันนี้เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้แน่ๆนะครับเพราะคันนี้เองเป็นปาเจโร่โชกุนปี 1998 นะครับ จุดขายจุดเด่นของคันนี้เลยคือเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4M40 2008 เทอร์โบที่อยู่ในสตราด้าหรืออยู่ใน G-Wagon 2008 มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับเพราะนั่นเองตัวนี้ถือว่าทนและอึดแน่นอนคันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆครับแต่ผมจะมารีวิวให้ดูว่ารถคันนี้น่าสนใจตรงไหนยังไงนะครับเพราะราคาเขาผมบอกน่าคบมากถ้าเป็นโตโยต้านะครับโตโยต้ารุ่นประมาณนี้ปี 9798 ก็ประมาณ Toyota VX80 ถ้าเป็น VX80 นะครับ ก็ต้องมีอยู่ประมาณ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทนะครับถ้าเป็น Toyota VX80 นะครับเขาเอามาคู่กันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นค่ายมิตซูเขาก็จะเป็นตัวนี้แหละเครื่องยนต์ CM40 2,800 cc Turbo Intercooler นะครับใส่ในตัวนี้นะครับถ้าเป็นเบนซินก็จะเป็น 3,000 V6 แล้วก็ 3,500 V6 แต่คันนี้นะข้อดีคือเป็นดีเซลนะครับเป็นรถน้องชายผมเองนะครับมาจากจังหวัดขอนแก่นนะน้องเบียร์นะจากขอนแก่นออฟโรดนะครับคันนี้น้องให้มานะครับคันนี้ก็สภาพเดิมนะครับน้องไปปั้นรถ LN 1064 ประตูคันใหม่นะครับก็เลยเอาคันนี้ ไม่ได้ใช้แล้วครับพี่นายมันหลายคันไม่มีที่จอดก็เลยแบ่งมาให้นะครับคันนี้ ห้องเครื่องเดิมสนิทนะครับสีมีเก็บมาแล้วนะผมดูว่าคันนี้เก็บสีมารอบคันนะครับแล้วก็มีรอยมีตำหนิมียกบ้างเป็นบางจุดยาง BF Goodrich นะครับยางก็ถือว่าสภาพอยู่ประมาณสัก 50% นะครับยาง BF Goodrich ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับมีเต็นท์อยู่บนหลังคานะครับคันนี้นะ รอบคันก็ถือว่า โดยรวมโครงสร้าง body ตัวถังนี้ สวยแข็งแรงไม่มีอะไรไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับขอลากทุกอย่างนะครับมีพร้อมเลยเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหารถที่เป็น SUV รถครอบครัวในราคาไม่แพงผมว่าคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยเบาะเป็นเบาะหนังแท้เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะจริงๆเบาะกำลังส่งไปซ่อมอยู่เปลี่ยนชิ้นอยู่นะครับเพราะว่ามีแตกเป็นบางชิ้นนะครับด้านในไม่มีเบาะแล้วนะครับแต่ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะเห็นว่ารถคันนี้ทุกอย่างจะสมบูรณ์มากต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับว่ารถบางทีเอ๊ะทำไมทำไม่เสร็จแล้วทำไมมารีวิวให้ดูเบาะแถว3ยังอยู่นะครับเหลืออยู่แถวเดียวแล้วตั้งไม่ตรงด้วยขาเบาะไม่ได้เสียบด้วยแต่อยากให้เพื่อนๆดูเพราะรถเข้าใหม่อยากให้ดูแล้วถ้าเผื่อใครสนใจจะได้แจ้งนะครับจะไม่ได้เสียโอกาสเพราะว่าหลายๆท่านเพื่อนๆบอกว่าถ้ามีรถเข้าใหม่ให้แจ้งหน่อย ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างจะได้ เตรียมข้อมูลจะได้หาข้อมูลแล้วก็จะได้ ปรึกษากับที่บ้านเพื่อจะได้ให้ทันเขานะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ดีเซลเก็บงานให้หมดนะครับหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับ พร้อมใช้ของเหลวทุกอย่าง ช่วงล่างทุกอย่างเช็คให้หมด ขายอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจนะปาเจโร่โชกุนดีเซลนานๆจะมีนะครับส่วนใหญ่ผมเจอแต่เบนซินคันหนึ่งก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่า 450,000 ได้เครื่องดีเซล 2,800 เทอร์โบ และขับสนุกแล้วก็ทนมากนะครับและก็ทุกอย่าง เอาไปไม่ต้องทำอะไรเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับออฟโรดทุกคันที่ผมมารีวิวให้ดูนะครับโครงสร้าง body ตัวถังนะครับเป็นมาตรฐานแล้วที่เราดูว่ามันไม่ต้องมีชนหนักไม่มีคว่ำมานะครับเก็บนิดหน่อยตรงไหนมาเพื่อให้ฟังทำสีมาพูดให้ฟังชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเองรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนอย่างที่2นะครับระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบส่งกำลังทุกอย่างสมบูรณ์นะครับช่วงล่างสายพานวิ่งทุกอย่างของเหลวเราเช็คให้พร้อมเอาไปใช้งานได้เลยไม่จะซื้อไปแล้วต้องไปเก็บอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องยางนี่ผมให้ความสำคัญมากเพราะว่ายางเองราคาก็ค่อนข้างจะแพงแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยพื้นฐานเพราะมีชิ้นส่วนเดียวที่เกาะกับถนนแล้วก็ติดกับพื้นอยู่นะครับถ้าเขาไม่ปลอดภัยตรงนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมัน ดูแล้วมีความ ไม่ปลอดภัยไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเอกสารทางทะเบียนนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังเครื่องยนต์นะครับมีการ แจ้งให้ถูกต้องนะครับถ้ารถยกสูงก็จะมีวิศวกรรับรองให้ซื้อและโอนก็ได้ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านอยู่ที่ไหนนะครับสนใจดูรีวิวผมอยู่นะครับทั่วประเทศยกหูมาคุยกันนะครับหรือคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับหรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ 084-777-6699 เปิดบริการทุกวันนะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็มีสาขารังสิตที่คลอง2นะครับอำนาจเจริญเดชอุดมและตะการพืชผลนะครับใกล้ที่ไหนติดต่อที่นั่นก็ได้แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับรับรองรถทุกคันรายงานตรงปกส่งให้ถึงบ้านถ้าไม่ตรงนะครับปฏิเสธการซื้อได้เลยรถทุกคันให้ช่างให้ศูนย์ตรวจสภาพก่อนว่าตรงตามที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจรถยนต์มือสองมั่นใจเลยฮะโดยเฉพาะรถออฟโรดที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก่อนที่สายฝนจะเริ่มมาอีกแล้วนะครับต้องขออนุญาตนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับรถ ออฟโรด SUV 7 ที่นั่งราคาประหยัดในงบที่ผมบอกว่าซื้อไปแล้วนะครับขายต่อหรือว่าในอนาคตไม่เจ็บตัวหรือไม่ขาดทุนเยอะแน่นอนครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาใส่รถแต่ละคันเลย